สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับเขาอีกแล้วนะ คือว่าจริงๆอะวันนี้ไม่มีอะไรมากเลย แต่ว่าอยากมาอัดคลิปไว้ เพราะว่า ทุกคนเคยเห็นอันนี้ใช่ไหม ข้าวโพดนมสดอะข้าวโพด ฮอกไกโด ข้าวโพดหวานพันธุ์ฮอกไกโดอะเนี่ยทุกคน ที่มันอยู่ในเซเว่นอะ คือเขาอะไปกี่ครั้งกี่ครั้งไม่เคยได้ซื้อเลยหมดก่อนตลอดไม่รู้เป็นอะไรหายากมากแล้วบังเอิญเมื่อวานนี้ไปเซเว่นแล้วพนักงานอะกำลังจัดของอยู่เลยกำลังจัดของนู่นนี่นั่นคือเราไปดูทุกครั้งเลยจนเขาเลิกฮิตกันแล้วอะแล้วบังเอิญเมื่อวานอะพนักงานอะนางกำลังจัดของเลยแล้วนี้เราเดินไปเห็นพอดีแล้วเห็นอันเนี้ยเขาหยิบขึ้นมาวางมีฝักเดียวอันเดียวถุงเดียวขึ้นมาวางโดยที่ไม่แปะราคาอะไรด้วยปุ๊บพอเขาวางปุ๊บ ฉันนี่พุ่งไปหยิบเลยแบบพนักงานก็แบบตกใจแล้วก็แอบขำมาเพราะว่ามันมีอันเดียวแล้วก็ไม่มีอีกแล้วเราดูในตะกร้าแล้วไม่มีทุกคนก็เลยอันเดียวรีบคว้ามาเลยแบบดีใจมากรีบกลับมาทำคลิปเราดีใจเวอร์ไปแหละข้าวโพดหวานสำหรับทานสดอะมาลองเลยจะกินให้ดู
จริงเราเลย มันเป็น
นี่เขาบอกว่าวิธีทานนะคะให้ เอาไปล้างก่อนใช่ไหมแล้วก็กินสดอ๋อเขาบอกว่า เคล็ดลับความอร่อยนี่ ทานสดหวานกรอบเข้าเวฟหวานนุ่มเรามาทานสดดีกว่า โอเคเขาแกะเลย
อืม คน นี่มันก็จะเป็นสีขาวๆมาฝากแบบนี้
เดี๋ยวไปล้างก่อน มาแล้วทุกคน ล้างมาแล้วแต่ว่าเขาคงแทะไม่ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตฝานเอากิน ใช้คำว่าฝานทุกคนรู้จักคำว่าฝานไหม คือแบบใช้มีดอะใช้มีดแบบ ฝาน โอเคไม่ฝานแหละ กัดเลยกัน หักเลย เดี๋ยวขอกินก่อนนะหันดูรสชาติ มันกรอบวิจัดฟันกัดได้ทุกคน หอมด้วยอ่ะทุกคนหวาน มันหวานแล้วก็มันอ่ะ มันกรอบ โป๊ะๆในปากเลย ดูแกนะ อร่อยอ่ะ อร่อย น้ำเยอะมาก ด้วยความมันเป็นที่แบบมันเป็นแบบสดอะเนาะแล้วมันแบบเม็ดมันเต่งอะพอกัดไปทุกคนคิดถึงฟิลมันแตกในปากอะ อร่อยอร่อย แต่ว่าเขาไปอ่านรีวิวมา เขาบอกว่า ไม่ให้ทานมากใช่ไหมให้ทานแต่พอดีใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าทานมากอย่างเงี้ย เหมือนมันเป็นแบบไม่สุกอะ มันก็จะทำให้เราท้องอืดหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเขาอ่านมาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ากินสดอร่อยแล้วก็คงไม่เวฟนะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนไม่มีอะไรแล้วมารีวิวแค่นี้แหละขอบคุณนะคะที่ชมกัน <laughs> บ๊ายบาย